ยินดีต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังครับ กุ๊บกิ๊บ เผยโมเมนต์สุดอบอุ่น สามีได้กลับมาเล่นกับลูกๆ หลังจากไม่ได้เจอกันนาน กุ๊บกิ๊บ สุมนทิพย์ ชีเผยโมเมนต์สุดอบอุ่น สามีได้กลับมาเล่นกับลูกๆ หลังจากที่ไม่ได้เจอกันนานนับปี เพราะตัวคุณพ่อต้องไปทำงานที่ต่างประเทศ นับว่าเป็นอีกหนึ่งครอบครัวที่น่ารักมากๆสำหรับกุ๊บกิ๊บ สุมนทิพย์ และบี้ ทัศภาค ที่ทั้งคู่ได้มีลูกสาวด้วยกัน2คน ได้แก่น้องเป่าเปาและน้องเป่าเป้ ที่ยิ่งโตก็ยิ่งฉายแววความน่ารักน่าเอ็นดู ทำเอาบรรดาแฟนคลับหลงกันทั่วบ้านทั่วเมือง ล่าสุดได้เห็นภาพครอบครัวพร้อมหน้าพร้อมตาพ่อแม่ลูก กุ๊บกิ๊บได้โพสต์โมเมนต์สุดอบอุ่น ที่พ่อได้กลับมาเล่นกับลูกๆ ที่ลูกสาวอยากไปลุยกับพ่อ น้องเป่าเปา น้องเป่าเป้ ดูมีความสุขมาก ลูกสาวยิ้มแบบมีความสุขสุดๆไปเลย โดยกุ๊บกิ๊บได้โพสต์แคปชั่นไว้ว่า full team 4 คนพ่อแม่ลูก ป๊าพาพี่เปากับพี่เป้มาลุย ที่ที่นางอยากให้ป๊าพามาเล่นด้วยกัน นางรอวันนี้มานานแล้ว @อามารีพัทยา เรียกว่าเป็นภาพครอบครัวที่น่ารักและอบอุ่นมากๆเลยครับ ขอบคุณข้อมูลข่าวจากทีนิวออนไลน์ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ